ไม่อยากหน้าพังตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ วิธีเลือกครีมรักษาฝ้าที่ตอบโจทย์หน้าของเรา และไม่ทำให้หน้าเราพังถาวร ข้อหนึ่งเลย พี่ดูสีของเนื้อครีมค่ะ ว่าสีมันอะ ปี๊ดป๊าดไหมสีมันเข้มเกินไหมสีมันแบบฉูดฉาดไหม ถ้าสีมันฉูดฉาดมันจี๊ดจ๊าดอะให้พี่เอะใจใช้สติใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะคะ เพราะสำคัญมากๆเรื่องนี้ ข้อสองเลย เวลาที่เราจะซื้อครีมกับใครอะดูซิว่าคนขายอะเขากล้าใช้ไหม ถ้าเขาไม่กล้าใช้อะพี่กล้าซื้อกับเขาเหรอคะ ขนาดคนขายยังไม่กล้ายังไม่กล้าใช้กับหน้าตัวเองอะและนับภาษาอะไรพี่ใช้แล้วหน้าพี่จะไม่พัง ให้สังเกตสองสิ่งนี้นะพี่นะ และข้อสามเลยนะคะ เวลาที่เราเลือกซื้อครีมรักษาฝ้าที่มันตอบโจทย์เนี่ย ครีมตัวนั้นต้องแก้ที่ต้นเหตุการเกิดฝ้า นั่นก็คือการผลิตเม็ดสีนั่นเอง หากครีมนั้นแก้ที่ต้นเหตุพี่ใช้มันก็จะเห็นผล แต่ถ้าครีมบางตัวมันแก้ที่ปลายเหตุ ใช้ไปฝ้าก็ไม่จางค่ะ เอาสามข้อนี้ไปใช้ดูในการเลือกซื้อครีมรักษาฝ้านะคะ